รีวิวสาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมหรือ Environmental Engineering เรียนอะไรบ้าง จบมาทำงานอะไรได้บ้าง สวัสดีครับ น้องๆทุกๆคนที่มีความสนใจในด้านวิศวกรรมศาสตร์ อาชีพวิศวกรนั้นมีมากมายหลากหลายสาขายกตัวอย่างเช่น ด้านไฟฟ้า ด้านโยธา ด้านเครื่องกล และอื่นๆ เป็นต้น มีวิศวกรรมศาสตร์อยู่สาขาหนึ่งที่กำลังมาแรงมากๆในยุคปัจจุบันนี้ เนื่องจากในปัจจุบันนี้เทคโนโลยีต่างๆกำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว และการปรับปรุงพัฒนาระบบสิ่งแวดล้อม และพลังงานทดแทนนั้นยังมีกันอย่างต่อเนื่อง สาขานั้นก็คือ สาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมหรือ Environmental Engineering ครับผม เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังรายละเอียดของสาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมหรือ Environmental Engineering นั้นมีรายละเอียดอย่างไรบ้าง เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง และมีรายได้หรือมีความก้าวหน้าอย่างไรบ้าง ผมจะขออธิบายให้เราทราบกันดังนี้เลยครับผม คงมีหลายคนที่เข้าใจว่าสาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมนั้นคงจะเรียนเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอย่างเดียว จริงๆแล้วก็ถูกต้องนะครับ แต่ผมต้องขออธิบายเพิ่มเติมให้ทุกๆคนได้เข้าใจเพิ่มเติมกันมากขึ้นนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆต่อไปครับ สาขาวิชาวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมหรือ Environmental Engineering นั้นจะเรียนเน้นไปในการประยุกต์เอาความรู้ในด้าน วิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมโยธา วิศวกรรมเคมี และวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์หรือไฟฟ้ามาทำการออกแบบเครื่องมือ และอุปกรณ์เกี่ยวกับเทคโนโลยีในการปรับปรุงพัฒนาระบบสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ยังต้องทำการจัดการหรือควบคุมกระบวนการผลิต หรือโครงการในการปรับปรุงพัฒนาระบบสิ่งแวดล้อม อีกด้วยรวมถึง